สวัสดีครับพบกับเราช่องพังน้องมุก Family นะครับผมวันนี้ก็มา ช่อง มาดูที่มาอยู่บ้านครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีควานขันนะครับผมพลายเป๊ปซี่นะครับผมนี่นะครับผม นี่ครับผมหันนามาแล้วนะครับผม นี่ครับผม พระเอกหนุ่มใหญ่ นี่นะครับผม ก็ว่าจะมาถามคุณหมอนะครับผมมียาวัคซีนอะไรบ้างนะครับผมพอควานคนนี้มา ถามนะครับผม
แก้วเนี่ยเป็นช้างที่ค่อนข้าง เขาเรียกว่าดุกับหมอนะครับไม่ชอบหมอ
อันนี้จิมูมา
แฮปปี้
แฮปปี้โอ้
แฮปปี้ลัคกี้บัวงาม
น้องแฮปปี้นะครับผม ดูงานนะครับผมเฮ้ยงานน้อยนะครับผม ช้างงานน้อยน่ารักนะครับผม นี่นะครับผม วันนี้มาเยอะเลยนะครับผม มาเยอะเลยนะครับผม มาหาหมอนะครับผมมาฉีด ก็เด็กๆมาฉีดวัคซีนนะครับผม พ่อควานก็จะมาเอายามาให้น้องมุกนะครับผมนี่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  อุ้ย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 น่ารักน่ารัก อุ้ยน่ารักน่ารัก นี่บัวงามนะครับผม นี่นะครับผมบัวงามนะครับผม กับน้องลักกี้นะครับผม โอ้ยนะครับโชว์งานนะครับผมบัวงามโชว์งานด้วยนะครับผม นี่นะครับผม พลายบัวงามนะครับผมของคุณตาลุนนะครับผมจางคุณตาลุนนะครับผมก็มาฉีดวัคซีนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับมาฉีดยาบำรุงนะครับผม ยาต้านไวรัสนะครับผมนี่ครับผม สุดโลนะครับผมอันนู้นก็ อะไรเนาะจำไม่ได้พี่พลอยนะครับผมพลายซิโดพลอยนะครับผมแล้วก็พี่เบนซ์นะครับผมอยู่ฝั่งนู้นนะครับ นะครับผมพี่เบนซ์ก็อยู่นู้นนะครับผมนู้นนะครับผม พี่เบนซ์นะครับผมพลายพี่เบนซ์นะครับ นี่ครับ นี่ครับผม มาดูพลายงามนะครับผมช้างของตาลุนนะครับผม ช้างสวยนะครับอ้วนแล้วนะครับผม มาใหม่ๆผมนะครับผม <coughs> ทุกวันนี้อ้วนขึ้นเยอะเลยนะครับผม ดูนะครับผม อ้วนนะครับอ้วนมากๆเลยนะครับ นี่นะครับผม นนก็น้องลักกี้นะครับผมลักกี้นะครับผมลักกี้จอมซนนะครับผม นี่นะครับผม น้องลักกี้นะครับผม ครับคุณหมอก็มาฉีดพลายพี่พลายแก้วนะครับผม ครับผม
หมอบอลเดี๋ยวไปแล้วคุณหมอบอล
แล้วกินยัง พยาธิออกไหมตัวเล็กๆยาวขนาดนี้หัวแหลมท้ายแหลม สีขาวไม่ประมาณกี่ตัวเป็นพันไหม
แสดงว่าวันนี้ อ้วนอ้วนหมอถามว่าพยาธิออกเยอะไหม
เป็นพันหรือเป็นร้อย เป็นพันหรือเป็นร้อย โอ้โหแสดงว่ามึง
ไม่เคย
ไม่เคยเลย
นี่นะครับผมพายแก้วนะครับผม
นะแล้วก็เวลามันไหลอ้าปากแล้วพยาธิใส่ในปากมันนะไอ้ควานช้าง
อืม
เดี๋ยวคุณหมอครับเดี๋ยวเข้าหน้าไปหาคุณหมอที่นู่นเลยครับ ยิงง่ายแล้ว
ไอ้
โอ้
เดี๋ยวบอกให้เด็กไปเอา
โอ้ ก็พากันมาหาหมอนะครับผม
ลูกผู้ใจไงแล้วลูกผู้ใจ เกือบพอเกือบพอ เกือบพอเลย เฮ้ยเดี๋ยวจะเส้นไฟ
พี่พลายแก้วนะครับฉีดยาเสร็จแล้วก็แก้โซ่นะครับผม
ไอ้ชัดหน้าชัดหน้าซับตู้โบ
ช้างงานเนี่ยครับยาสวยงามมากเลยครับผม
เอาไว้ในเราจะไปตรงนี้นะ
อะไรมาละคอยังมาชัดมานะ
นี่ต้มเนี่ยครับ
มาละคอยังมาไม่กูไม่กินทุกชายยังกูได้
รอ
อย่างสวยเลยนะครับผม
ยัดไป
กินเลยเจ๊เลย
โอ้พี่เป๊ปซี่นะครับผม โอ้พี่เป๊ปซี่โยกนะครับผม เกือบได้เป็นแฟนกับน้องมุกนะครับผม เกือบนะครับผมนี่นะครับผมพี่เป๊ปซี่นะครับผมเกือบได้เป็นแฟนกับน้องมุกนะครับผม เคย พาให้น้องมุกนะครับผมปล่อยสายปล่อยอยู่กับพี่เป๊ปซี่นะครับผมประมาณ3 วันนะครับผม3 วัน 4 วันนะครับผมช่วงนั้นนะครับผมช่วงที่อยู่พัทยานะครับผม <coughs> ตอนนั้นพี่เป๊ปซี่ก็มีน้องมีลูกแล้วนะครับผมมีลูกแล้ว มีลูก ตอนนั้นยังไม่มีครอบยังไม่มีลูกนะครับผมยังไม่ได้น้องนะครับผมยังไม่มีลูกเลยนะครับผม ก็เพิ่ง ตอนนั้นก็ ปล่อยใจกับน้องมุกนะครับผม อยู่กับน้องมุกแบบ3 วันนะครับผม แบบสู้กันนะครับผมน้องมุกก็ไม่ยอมนะครับผม เป๊ปซี่ก็ไม่ จะขึ้นนะครับผมแต่น้องมุกไม่ยอมนะครับผม กลับมาสู้กันนะครับผม แบบหันหน้าใส่กันแล้วก็ แบบสู้กันนะครับผม พี่เป๊ปซี่ก็ เอางาถู ถูหลังน้องมุกนะครับผมถูตูดน้องมุกนะครับผม ตรงท้ายนะครับผม ก็ไม่ขึ้นนะครับผมจะขึ้นก็ไม่ขึ้นนะครับจะขึ้นก็ไม่ขึ้นนะครับผม น้องมุก งุนงิดนะครับผมหันกลับมานะครับผมมาเอางวงดันเอาหัวดันพี่เป๊ปซี่นะครับผม ช่วงนั้นก็ ลุ้นกันนะครับผมลุ้นกันประมาณ 3-4 วันนะครับ3 วันนะครับผมก็ไม่ได้นะครับผม น้องมุกไม่ยอมนะครับผมน้องมุกสู้นะครับสู้พี่เป๊ปซี่เลยครับตอนนั้นนะครับ เพราะว่าพี่เป๊ปซี่อายุยังน้อยนะครับตอนนั้นนะครับ
โอ้ยจ้าสมมูแซมแอมหนึ่งส่งคือมันเอา ไอ้กำลังไว
นี่นะครับผม
ตาจ่าเขาเอาเป๊ปซี่นะ
ก็ มาได้เจอกันอีกครั้งนะครับผมมาได้เจอกันอีกครั้ง กับพี่เป๊ปซี่
ควานก๊อฟเอาน้องมานี่เลยควานก๊อฟ
เดี๋ยวครับผมเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะพาน้องมุกมาเล่นกับพี่เป๊ปซี่ด้วยนะครับผม
ควานก๊อฟครับ
ครับสวัสดีครับผม
ฝากช่องได้ครับผม
ครับผมฝากช่องพังน้องมุก Family ด้วยนะครับผม
Family นะพ่อไม่ใช่
ครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับผม
ครับเนี่ย
นี่ครับผม
ทำงานกับพี่
ครับผมเคยพาน้องมุกมาปล่อยกับพี่เป๊ปซี่ตอนนั้นนะครับผมสู้กันแบบ
น้องมุกไม่ยอม
น้องมุกไม่ยอมนะครับผม ใช้งัว ดันกันนะครับผม ต่างคนต่างไม่ยอมกันนะครับผม ตอนนั้นนะครับผมเกือบได้เป็นแฟนกับพี่เป๊ปซี่แล้วตอนนั้น
เราว่าจะให้เขาทับรถ
ครับผมตอนนั้นว่าจะให้ทับนะครับผม
ตอนนั้นนะก็เลยน้องมุกไม่ยอม
น้องมุกไม่ยอม
คล้ายๆกับเขาโยกกันอย่างนี้ กันไปโยก
ครับผม โยกกันไปโยกกันมาแล้วก็รุนแรง <laughs> รุนแรงมากตอนนั้น เกือบได้เป็นแฟนกับพี่เป๊ปซี่นะครับผม น้องเป๊ปซี่นะครับผม เพราะพี่น้องมุกอายุเยอะกว่านะครับผมตอนนั้นเป๊ปซี่อายุเพิ่งอายุ17-18 ปีนะครับผม หิวหิวหิวเป๊ปซี่หิวแล้ว เดี๋ยวโยนยาให้กินครับ ถ้ามีคนมาบ้านเยอะนะอาการก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม ช้างทุกเชือกนะครับผม อาการก็จะเป็นแบบ ขอนะครับผม ขอหญ้าขอกล้วยนะครับผม นะครับผม ก็ทำให้ ทุกคนโยนให้กินนะครับผม เป็นเหมือนน้องมุกเหมือนกันนะครับผมถ้ามีคนมาบ้านเยอะๆก็จะเรียกร้องความสนใจนะครับผม เรียกร้องความสนใจ จะนะครับผมเรียกร้องความใจทำให้ คนที่มานะครับผมโยนหญ้าให้กินนะครับผม นะครับผมวันนี้ก็ช้างหลายเชือกเลยนะครับผม
จอบเลย
วันนี้ช้างก็มาหลายเชือกกันเลยนะครับผม
อะไรบนอะไร
ดูนะครับผม พี่พลายแก้วนะครับผม นะครับผมพี่พลายแก้วช้างงาสวยงางามนะครับผม หนุ่มโลแห่งเกาะสมุยนะครับผม หนุ่มโลแห่งเกาะสมุยนะครับผมแล้วก็นี่พลายงามนะครับผม บัวงาม พี่บัวงามของคุณตาลุนนะครับ ดูทำตา อันนี้ก็ลักกี้นะครับผม อันนี้ก็แฮปปี้นะครับผม อันนี้ก็เป๊ปซี่นะครับผมโอ้ วันนี้ก็มาได้รู้จักกันหลายเชือกนะครับผม มาได้เจอช้างสวยของ ช้างคู่บารมีของคุณตาลุนนะครับผม นี่นะครับผม นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมช่องพังน้องมุก Family ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ